ความสามารถของ เค ยี่สิบสี่ ผู้พัฒนาอย่าง ที เอ ไอ ออกแบบให้กับ เค ยี่สิบสี่ เป็น UAV ที่มีคุณสมบัติเฉพาะ คือโดรนที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ และปีกของมันติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้ เค ยี่สิบสี่ เป็น UAV ที่สามารถสร้างพลังงานให้ตัวเองได้ ทำให้ในช่วงการปฏิบัติภารกิจบินได้นานขึ้น โดยทั่วไปแล้วนะครับ ระยะเวลาในการบินของมันบินได้นานประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ถ้ามีการใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ เค ยี่สิบสี่ จะมีระยะเวลาในการบินเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง ชั่วโมง ซึ่งทำให้มันมีเวลาในการบินสูงสุด สี่ ชั่วโมง แต่ทว่า เค ยี่สิบสี่ จะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน โดยที่ สอง รุ่นเป็นโดรนขึ้นลงทางดิ่ง และ หนึ่ง ใน สอง รุ่นนี้นะครับ มันจะไม่ได้รับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ พิสัยการบินของ เค ยี่สิบสี่ มีพิสัยประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และมีความเร็ว สี่สิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงของเพดานบินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ที่มาพร้อมกับการติดตั้งกล้องตรวจการ อี โอ และ ไอ อาร์ การทดสอบ เค ยี่สิบสี่ ถูกทดสอบในปฏิบัติการจริงมาแล้วนะครับ และพื้นที่ที่มีการทดสอบคือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้